เตะเห็นไหมเตะปุ๊บหยุดเลย อ่าไกลแล้วกูทุกนี่นี่นี่ตามนี้ ผมต้อง ต้องต้องช้าๆนะทุกคน ถ้าอีกห้าสิบวินาทีทุกคน อะไร นี่อะไรไปดิ เราไม่มีติดหนี้อะไรกันแล้ว ไปสิ ไปเลยยูอ่ะ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับ Oat Survival นะฮะวันนี้ เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ให้ทุกคนดูนะฮะ ในแบบเอ่อ Squid Game นะฮะ เนี่ยมีเพื่อนหลายๆคนมากมายเลย แล้วก็มีเตียง มันสมจริงมากเลยนะฮะทุกคนเหมือนแบบในซีรีส์เลยนะฮะ มันน่ากลัวมากผมไปติดตามดูซีรีส์แล้วแบบรู้สึกแบบขนหัวลุกมากเลยฮะ เออ ก็เลยอยากมาลองแบบเล่นด้วยตัวเองนะ มันจะรู้สึกยังไงนะ ถ้าเกิดเราแบบไปอยู่ในจุดจุดนั้นน่ะ มันจะ มันจะเป็นยังไงนะฮะ โห ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วครับผม นะฮะ เที่ยงคืนสิบห้านาทีกับวันที่ฉันนั่งเหม่อ ไม่ใช่ละ อันนั้นมันเพลง เออ ก็รอไปก่อนนะฮะ ก็เดินเล่นไปตามสไตล์ Oat Survival เนี่ยนะครับพอมันใกล้ถึงเวลาพอผ่านผ่านไปประมาณสี่ เออ พอมาถึงประมาณสี่สิบนาทีแล้ว มันก็จะแบบลดเวลาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็จะมีเสียงเสียงซาวแบบเออแบบเท่ๆอ่ะ อืม อะไรเนี่ยคุยอะไรกันเออทุกคนอะไรเนี่ย What's the other one I I will not sleep a spot อ๋อมันบอกว่าฉันอยากนอนมากแต่ว่า ฉันไม่ง่วงนะฮะ ฉันก็เลยมาเล่นเกมไม่ใช่ละ ครับเสียงมันก็จะแบบเพลงก็จะแบบหลอนๆหน่อยนะฮะ ผมก็ต้องรีบเข้ามาอยู่ในจุดๆนี้ครับเวลาเราจะเล่นนะครับเราก็ต้องมายืนรอในจุดๆนี้ที่คนเขาออกกันเยอะๆนะฮะ หรือแบบออกลางนั่นเอง ครับประมาณนี้ ใกล้แล้วทุกคน โอ้ย ขนขนขาลุกนะทุกคนตอนนี้ ไอ้ที่ขนลุกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะหนาว <laughs> บ้านเปิดแอร์เย็นนะทุกคน ไปเดินไป เราไม่ต้องรีบนะทุกคน ดูซิว่าใครจะเป็นผู้นำที่จะได้ที่หนึ่งในวันนี้นะ แต่ว่าผมจะไม่ยอมไม่ยอมแน่ๆเลย ไม่ยอมตายนะฮะ ใครจากที่หนึ่งที่หนึ่งไป ผมไม่ยอมตายผมแค่รอด ขอรอดก็พอนะ แค่แค่รอดนี่ก็แบบก็บุญแค่ไหนแล้วเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย โยดดี เฮ้ยพอไฟเขียวแล้วก็ไปได้นะครับผม green light อืม โอ้ยพี่ยังไม่ตายง่ายๆหรอก พี่อะเรียนมาดี เอ้ย คือพี่จะบอกสูตรลับให้ทุกคน พอเตะปุ๊บ เตะปุ๊บหยุด ถ้าเตะไม่หยุดนี่ก็ เอ้ยเอ้ย โอ้ยผมต้องใช้สมาธิ นะฮะผม ผมก็ต้องแบบหูฟังไปด้วยพูดไปด้วยนะ เอ้ย ผมขอเงียบสักครู่หนึ่งนะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่าผมจะรอดไปได้ไหม เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มีการพงมีการผลักกันเกิดขึ้นนะฮะ แต่ว่าผมเป็นคนดีนะ ผมจะไม่ทำคนอื่นเขา เอ้ย อีกนิดเดียวทุกคน อีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร เอ้ย อันนั้นก็ไกลไป เอ้ย เตะ เห็นไหม เตะปุ๊บหยุดเลย อ่า ไกลแล้วคุณทุกคน <laughs> รอดทุกคนโอ้เป็นไง สเต็ปพี่มันไม่ธรรมดาน้อง รีบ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 เข้าเข้ามาได้แล้วพวกแก พี่จะเล่นด่านต่อไปแล้วน้อง อ๋อไหนไหนขอดูกางเกงในสิสีอะไร อ๋อสีน้ำเงินลายสก๊อตเฮ้ย ทำอะไรคุณทำอะไรทำอะไร นึกว่าตัวเองเท่นะเหรอทำเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมชักจะไม่ไหวแล้วจะเอาปะจะเอาไหมครับคุณคือคุณคุณจะเอาไหมสักหมัดไหม ใครวะ ใครก็ได้ทุกคนอะมาเลย โอเคงั้นเราไปดูกางเกงในเขาต่อดีกว่าเออสีน้ำเงินนะใช่ป่าวะ เออโอเคน่าจะใช่นะ โอเคมาด่านที่สองกันเลยดีกว่านะฮะ Welcome to Sugar Honeycomb Get the cookie by following the light มันบอกว่าให้ตัดคุกกี้ If the cookie break ถ้าคุกกี้แตกคุณจะ dead small eliminate ก็คือ dead นะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่า อุ๊ย ทำไงเนี่ย เอ่อ ทำงี้เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องนี่นี่นี่ตามนี้ ผมต้อง ต้องต้องช้าๆนะทุกคน ต้องรีบต้องรีบ เคยได้ยินสำนวนนี้ไหมช้าช้าได้พ้าเล่มงาม อีกนิดเดียวอืมแล้วไงต่อ โอเคเรียบร้อยนะทุกคน คือผมอ่ะ ผมอยากจะบอกตรงว่าอันนี้เป็นเล่นครั้งที่สองของผมเนี่ย ผมก็ยังแบบไม่ค่อยกล้าอะไรมากนะ นี่ขนาดไม่กล้านี่ยังพูดห้าวขนาดนี้เลย แล้วถ้ากล้านี่จะขนาดไหน เออมาดูคุกกี้กันเถอะดูอะไรให้เขาไปหมดแล้วมาดงมาดู เสร็จแล้วเราก็มาถึงอ้าว อะไรอ่ะ แล้วไงต่อ อ๋ออ๋ออ๋อมามารอเวลานะฮะทุกคน Square card Square card is the recommend that you for analysis with other five player. Good night sweet deep. มันบอกว่าฝันดีฝันหวานทุกคน อ้าวอ๋อด่านนี้มันคืออ๋อผมว่าผมจะต้องไปหาที่เงียบๆนะทุกคน ถ้าเกิดผมอยากที่จะมีชีวิตอยู่เล่นด่านต่อไป ต้องหาที่เงียบๆนะ แล้วผมก็หยิบไม้เบสบอลขึ้นมานะเลขสอง ผมก็ต้องแบบใช้นี่ จิตริวจิตสัมผัสนะตอนมืด ใครอยากบวกก็บวกไปแต่ตอนนี้ผมไม่อยากจะบวกกับใครทั้งนั้นเพราะผมต้องการให้ไปด่านต่อไปหรือใครอยากจะบวกกับผมก็ได้นะได้หมดถ้าสดชื่นแต่ละแต่ระวังลื่นถ้าสดจัด ต้องระมัดระวังฮะทุกคนต้องมองมองซ้ายมองขวานะปุ๊บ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 เอ้ยปล่อยเขาซัดกันไปนะส่วนเราก็อยู่อย่างเงียบๆเรียบร้อย เออทุกคนเราต้องเป็นเด็กเรียบร้อยนะเราถึงจะที่จะผ่านด่านต่อไปได้นะทุกคน อันนี้ด่านที่รู้สึกว่าจะเป็นด่านที่ไหนผมก็จำแล้วไม่ได้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นด่านที่สี่มั้งทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยอีกห้าอีกห้าสิบวินาทีทุกคน ถ้าทุกทุกคนคิดว่าผมรอดไหมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าคิดว่าถ้าคิดว่ารอดก็ก็คือรอดนะทุกคนแต่ถ้าเกิดไม่รอดเนี่ยก็คือไม่รอดนะทุกคน ต้องต้องต้องซื้อพารอดมาถ้าเกิดอยากรอดอ่ะ หมายถึงพารอดอย่างเดียวนะทุกคน คนอ่ะไม่รอด สามสิบวิอุ้ยหวดกันมันเลยทุกคน อยากหวดหวดไปเลยเราเป็นกำลังใจให้นะทุกคน ต่อสู้กันไป อีกยี่สิบวิเราก็จะเป็นไทยแล้วนะฮะ หวดไปเลย อย่างนั้นแหละดีมากเลี่ยม โอ้ยจะออดอีกดังไหมแสบหู <laughs> เฮ้ยห้าวิทุกคน ห้าวิทุกคน รอดแล้วรอดแล้วทุกคนรอดแล้วนี่ไงนี่เป็นทริคนะทุกคน Secret God I hope everyone have a good get up มันบอกว่าให้อะไรวะ get up ตื่นนอนมั้ง get ready พร้อมแล้วสำหรับเกมต่อไป ไม่รู้มันยังหวดกันอยู่เลยอะพร้อมไม่พร้อมไม่รู้โอเค รอดแล้วทุกคนอ๋ออันนี้อ๋อเมื่อกี้ด่านที่สามทุกคนอันนี้ด่านที่สี่ผมจำได้แล้วมันคือชักกะเยอร์ทุกคน ชักกะเยอร์นะอย่าชักอย่างอื่นมันไม่ดีนะทุกคน Good luck may the best tip with มันบอกว่าโชคดีนะ ทุกคนเราต้องกดตรงนี้รัวๆคลิก to pull คลิกไปเลยมันบอกให้คลิกนี้ นี่ถ้าเกิดจะให้ดีนะเราต้องใช้นิ้วอีกนิ้วหนึ่งช่วยสองนิ้วไปเลยทุกคน ปุ๊บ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 อืม เฮ้ยทุกคนอย่าทำเป็นเล่นนะทุกคน ผมต้องชนะเพราะคน your side เห็นป่ะ your side เออ your side แปลว่าข้างของคุณทุกคน ข้างคุณนั่นเอง ก็คือข้างเราหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาสื่ออะไร เพราะผมเพิ่งเล่นรอบสองไงทุกคน ไว้เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะทุกคน แต่ผมแบบพอศึกษาเรื่องทริคมาประมาณนึง ผมจะชนะทุกคน เรียบร้อย อืม Still standing after that impressive แปลว่าอะไรไม่รู้ อ่านได้อย่างเดียว โอเค โอเค แน่เรียบร้อยไปด่านที่ห้าทุกคน ด่านนี้เนี่ยผมบอกเลยระดับความยากเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะทุกคน อ้าวเฮ้ยแล้วนั่นแล้วนั่นจะรีบไปไหนนะ ใครอยาก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย มาดิทุกคน มาเลย <laughs> เอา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 มาสิ มาทุกคน <laughs> ก็อยากนำเลยเลย เออ เออ เอา เฮ้ย รู้สึกว่าน้องคนนี้มันสเต็ปไม่ธรรมดาสองสามเฮ้ย เฮ้ย ทำได้ไงอะนะ <laughs> ไปดิ ไป ไปดิ นี่อะไร นี่อะไรไปดิ เราไม่มีติดหนี้อะไรกันแล้ว ไปสิ ไปเลยยูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไปสิ ไป เฮ้ย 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 โอ้ยโอ้ทุกคน โอ้ ทุกคน เรียกโรงพยาบาลให้ผมด้วย เดสมอลเล ไปไหนดี สเปกเตอร์ เออ ไปนี่แล้วกัน respawn เอ้ย ไม่เอา เอานี่ สเปกตี้ อะไรเนี่ย โอ้ดูสภาพศพดิ อนาถมาก ขนาดนอนยังหล่อขนาดนี้เลยทุกคน นี่มัน Oat Survival จะชัด โอเค แล้วเราจะไปล็อบบี้กันได้ยัง โอเค เออ โอเค กดประมาณนี้ โอ้ ทุกคน ผมรู้สึกว่าผม อนาจใจมาก โอเค ต้องกด return นะคุณ return to lobby โอเค <laughs> สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะทุกคน สำหรับเกม Squid Game ผมมาถึงด่านที่ห้าเดี๋ยว ครั้งต่อไปรอชมนะว่าด่านต่อไปอ่ะ ถัดไปจากด่านที่ห้าว่าผมอ่ะจะผ่านไปได้ไหม ต้องรอชมคลิปต่อไปนะทุกคน ผมด่านมาด่านที่ห้า ผมมาถึงด่านที่ห้านี่นี่เรียกว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแค่ไหนทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคน Roblox Squid Game ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ย อะไร อะไรเนี่ย
กระโดดค่ะกระโดดโดนหัวเขา
เฮ้ย กดออกเลย
โอ้ยพี่โอ๊ตเป็นคนตลก
เลิกเลิกเลิกเล่นพอ